นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อิติ กุมาระไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม อิติ อิติ กุมาระไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม อิติ อิติ กุมาระไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม สาธุ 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 วัตถุมงคลที่ทุกท่านทุกคนเห็นในขณะนี้ เป็นวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์ปี 59 ไม้ทาโรสูงขนาด 6 นิ้ว มีความสวยความสง่า สีทองสง่าอร่ามตา สาธุ สาธุ ท่านใดที่รับชมอยู่ตอนนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้วัตถุมงคลทุกท่านที่บูชาอยู่จงสัมฤทธิ์ผล ณ วันนี้ ณ เดี๋ยวนี้ ณ ปัจจุบันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่ผ่านมาเลวร้าย ขอให้มันผ่านไป วันนี้ทิ้งอันเก่าทิ้งไป อันใหม่เข้ามา นับตั้งแต่วันนี้ ณ เวลานี้ ณ นาทีนี้ เราจะเป็นคนใหม่ พร้อมที่จะรับโชครับลาภ พร้อมที่จะเป็นคนดีต่อสังคม พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา คิดดีทำดีปฏิบัติดี พรใดๆ จากวัตถุมงคลใดก็ตามที่ท่านบูชา ขอให้บังเกิดผล โดยเฉพาะไอ้ไข่วัดเจดีย์ ขอได้ไหว้รับตามตำนานไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยเถิด สาธุ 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 กดแชร์ กดติดตามเพื่อขยายพานุภาพไอ้ไข่วัดเจดีย์
แล้วขอพรอันประเสริฐที่ทุกคนอยากจะได้
ให้ลูกหลานได้รู้ประวัติ และได้ศึกษาในไอ้ไข่วัดเจดีย์นี้ ได้อยู่กับทุกคนทุกท่าน ไปตลอดชั่วกาลนานด้วยเถิด สาธุ